บอกแล้วไม่ต่างอะไรกับเมเยอร์ <laughs> นี่คือคลิปที่ผมตัดมาจากไลฟ์สดเป็นคลิปที่ผมเล่น The First โดยใช้ add-on แดงอย่างอิตาเลียสีรุ้งที่เหมือนจะไร้สาระแต่มันดันโคตรปัน คือถ้า add-on นี้เนี่ยถ้าเกิดตัวจับเวลาเริ่มทำงาน ตัวเราจะไม่มีเสียงหัวใจ แล้วก็จะเห็นออร่าเซอร์ในระยะ สิบสอง เมตร โดยมีเงื่อนไขแค่อย่างเดียว ถ้าเกิดอยากใช้ buff พวกนี้ คือเราต้องห้ามกด skill เด็ดขาด คือไม่ว่าจะ skill ไหนเลย skill คลิกขวาหรือ skill มุดดิน จนกว่าตัวจับเวลาจะหมดเนาะ เราก็จะได้ใช้ buff เปิดกรอบ แล้วก็ไม่มีเสียงหัวใจยาวๆ มันเลยเป็น add-on ที่เอาไว้สำหรับเล่นสาย jump scare แล้วก็เดินตีเพียวๆ คือแค่นั้นเลย โอเค ก็นั่นแหละครับผม ผมก็เลยจะล็อกด่าน jump scare ที่ดีที่สุดในเกมมา นั่นคือด่านโรงพยาบาลนั่นเอง โอเคป่ะ ก็ดูในเกมกันดีกว่าว่าเกมจะมันแค่ไหนกันเชียว Let's go dude คิดถึงหูฟัง gaming คิดถึง holy s i dot com นี่คือร้านที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งแบบ In-ear Headphone Bluetooth และ Wireless ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ และความต้องการเรื่องเสียง ไม่ว่าจะเล่นเกมหรือฟังเพลง หากใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ทาง holy s i dot com และอย่าลืมโค้ดพี่ยีน ที่มีส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะครับ โอ้โห ด่านนี้ โอ้โห ข้างหน้าเห็นทุกคน เห็นแล้วนะสามสี่คนตรงนั้นน่ะ นี่เจอละ อือหือเพื่อนเราอยู่นี่ บุรุมก่อนเห็นคนข้างหลัง ไปแล้ว โอเค ตอนนี้คือตัวเราไม่มีเสียงหัวใจนะจนกว่าตัวจับเวลาจะหมด แล้วด่านนี้ ด่านนี้บอกเลยว่าปั่นแน่ไม่ต่างอะไรกับเมเยอร์ตัวเนี้ย บอกแล้วไม่ต่างอะไรกับเมเยอร์ <laughs> เข้าไป เอ้ย โอ้โหก็จะเดินตีล้มได้ ก็ถ้าเกิดไม่กดที่ขวามันก็จะไม่มีเสียงหัวใจรีมุดอีกรอบนึงอย่างเงี้ยได้อยู่ได้อยู่ แล้วไหนออร่าผมไม่เห็นออร่าใครสักคน บอกออร่าสิบสองเมตรไม่เห็นเลย <laughs> อ๋อได้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นออร่าแล้ว ทิ้งก่อนดีกว่า เห็นคนกำลังมา อ๋อยกนิ้วเพื่อน โอ้โหสุดยอด เพื่อนเราไม่มีเสียงหัวใจ <laughs> เราไม่มีเสียงหัวใจ <laughs> คือไม่มีเสียงหัวใจตราบใดที่ตัวจับเวลาทำงานอยู่อะ ยอดอยู่นะ เฮ้ย ทิ้งก่อน ผมต้องมาเครื่องก่อน เราไม่ได้มาเครื่องอะไรดี เอ้าคนช็อตอยู่มันก็ปล่อยก่อน แต่คือเราต้อง skill ให้โดนโอ้โหมีคนมายกนิ้วแปลว่าไม่บนหัวก็เอานี่ไงเห็นรอยอยู่บนหัวบนหัว นี่ บนหัวนี่แหละ เฮ้ย อ๋อ จะโดนปะเนี่ย skill อะ โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ นี่ มาไม่มีเสียงใจอีกรอบหนึ่ง มันเริ่มแล้วรถด่านแบบ ด่านโคตรได้เลยด่านอะ ใครดึงเอ่ย เป็นผมนี่คือแบบ เป็นผมนี่คือแบบเมาส์เมาส์สะบัดอะไรเงี้ย เพิร์ดไทยหลังป่ะ อ่ะบัคไทยหลังใช่ป่ะแต่ต้องเฟสสองก่อนใช่ไหมผมไปหันละลืมไปคนนี้มันเป็นเฟสแรกอยู่ จะไปข้างหน้าแปลว่าคนอยู่ข้างหน้าแหละ ไม่ไม่มี <laughs> เบกตาตัวนี้มันหนังผี อ๋อบุญรับร้อยก็ว่า <laughs> คอนเทนต์เฉยเลย ทำไม ได้เล่นเฉย
แบงค์หนึ่งหนึ่ง ซี เอช donated สิบบาท งั้นผมให้ใช้เพื่อไว้เปิดนาฬิกาครับ
อ๋อโอเคผมขอบขอบคุณครับขอบคุณครับเนี่ยคือผมตั้งใจตอนแรกไม่ได้ตั้งใจทำ damage หรอกผมแค่จะไปเปิดนาฬิกาแหละ ผมไม่ได้อย่างนี้ไม่โดนอย่างนี้ไม่โดน โอ้โห งั้น skill เปิดนาฬิกาดีปะ skill เปิดนาฬิกาดีไหมไม่ต้อง ulti อย่างเดียว แล้วก็พอนาฬิกาเปิดก็คือเดินตีเอาเนี่ยขอทดลองดิ เออโดนไปก่อน เฮ้ยไม่โดน ออกไปแล้ว มา เราไม่มีเสียงหัวใจนะตอนนี้ ไม่ต้องไม่ต้องกลับ ไม่ต้องกลับ ทิ้งก่อน มาตอนนี้คือตัวจับเวลาทำงานอยู่เฮ้ยมีคนแก้คนแก้ข้างนี่ <laughs> ได้เล่นจริง ตัวเอเพื่อน โอ้ ทำไมเนี่ย ได้เล่นป่ะ ได้เล่นรัวๆจริง ลุงยี่ผมใส่ add on อีกอันหนึ่งเอาในมุมออกแล้วก็เป็น add on ที่ว่า อ่าเพิ่มเวลาเนี่ยเพิ่มเวลาของช่วงสุดท้ายเนี่ย ในว่าเอ้นะอ่านี่ไงโอเค โอ้อย่างนี้อย่างนี้โดน damage เลยเนี่ยอย่างเงี้ยโดนมีอากาศโดนนะ โดนปะ โอเคไม่โดนดีละเพราะว่า เราตั้งใจจะไม่ให้มันโดนอยู่แล้ว มาเอามารอรอ skill ใหม่ รอ skill ใหม่เป็นหนึ่ง ไม่เดินเนียนเลยวะเอาไม่เดินเป็นบูนลบรอย อยาก skill มากเลยขอสักรอบได้ปะอยากได้รอบหนึ่งอ่ะเอารอบหนึ่งได้ไหมรอบหนึ่ง เฮ้ยไม่โดนนี่ไงบูนอยู่นี่ ทิ้งก่อน มามุดเลย นี่ปั่นต่อปะอ่าตรงนี้น่าจะเอาไม่ได้ปั่นต่อ โอ้ไม่โดน โอเคเราเน้นให้นาฬิกาว่าเปิดนะเนาะเปิด skill เนาะ เฮ้ยฉีก เฮ้ยไม่โดนเหรอโอ้โหเต็มเต็มขนาดนั้นไม่โดนได้ไง เอ้ยเอาว่ะเอ้ยโดนอยู่สวย งั้นก็ตีบดาไปก่อน เพราะว่าคนอ่าได้ไงมาจนได้เพื่อนโอเคไม่ต้องละอย่างนี้ไม่ต้องละอย่างนี้บอกแล้วไม่ต้อง มานี่ก่อนก็ได้เพื่อนเออเขียนเป็นหน้าปิดเปล่า เอ้ยโอ้โหอุตส่าห์ขี้ขวาหลอกไม่ให้พับไม้ มูบอกมาก่อนทีนึง ได้ปะเนี่ยตัวละครเราไม่เดินไวขนาดนั้น เออแต่ก็ได้อยู่ว้าโอเค จริงๆอย่าไรต่อนะแต่ช่างมันไม่เป็นไร เล่นก่อนเล่นก่อนคนแก้จะหลังไม่ได้ผมว่าน่าจะอย่างนั้นนะผมผมลองหลายรอบแล้วไม่ได้ตลอดเลย เอ้าไม่ตายนี่หว่าคนนี้ หมาเพื่อนเราวิ่งไวอยู่นะตอนนี้ <laughs> เราวิ่งไวอยู่ <laughs> อะไรเนี่ยเพื่อนโอ้โห นี่หลงอ่ะโอ้เรียบร้อยโดนไปก่อน โอเคตายได้คนแรกก็โอเคแล้วเอ้ยอย่าอย่า เดี๋ยววับไม่ได้เอาเอาเอา เอาทุกคน วับไม่ได้ โอ้ เกือบนึกว่าเกมบั๊ก นึกว่าบั๊กซะแล้ว อ๋อบูนอยู่นี่ เรียบร้อย เตรียมตัวให้ดี ไม่ไม่อยู่ ต้องพังบูนก่อนเอ้ย บานี่เพื่อนโอ้โห ผมว่าแต่ละคนมีเมาส์บินเหรอเชื่อปะ ผมว่าเมาส์บินจริง เฮ้ยข้างหน้า รอยเท้า คือไม่ตกใจจริงๆก็ตกใจอ่ะ แล้วคือแบบเซตมันจำสเกลโหดมากอะ เออเพื่อน คนนั้นฉีกไปละ คอนเทนต์เฉยเลยอะ อยู่ดีก็คอนเทนต์ เห็นว่าจากอะไรครับ add-on แดงครับผม add-on แดงเราจะเห็นออร่าของคนในระยะสิบสองเมตร ถ้าถ้าเกิดอยู่ในโหมดอ่าอันนะไอ้นะโหมดโชว์จับเวลาแต่ เราห้ามกดคลิกขวาเด็ดขาดกดคลิกขวาปุ๊บคือหายนะ คือเน้นแบบ jump scare อย่างเดียวอะ พูดอย่างคอนเทนต์ที่ไหนเอ้ย อืม เอาอีกรอบมาเพื่อนเรียบร้อยได้อีกรอบหนึ่ง มาดิ <laughs> อ๋อจะแทงหลังเหรอ มาให้แทงเลยผมไม่กลัวหรอกแทงมาเลยไอ้ เออเรียบร้อยแทงไปเลยไม่กลัวหรอก แล้วคือตัวละครเนี่ยมันไม่มีเสียงเท้าไงประเด็นอ่ะเห็นรอยข้างหน้าเห็นรอยเห็นรอยแล้วมันไม่มีเสียงเท้าอ่ะมันจะแบบมันต้องตกใจเป็นธรรมดาอยู่แล้วอ่ะ คือมันตั้งตัวยากมากอ่ะเอ้ยนี่ไง ตามเลือดมา อ้าวเห็นมองหลังด้วยคนนี้ เฮ้ยมันไส้ โอ้ไม่โดน ผมอยากโมลี่คนเนี้ยได้ปะไหนๆก็ไหนละ โอเคขออนุญาตผมขออนุญาตขอขอแค่คนเดียวอยากโมลี่เฉยๆไม่ใช่หรอก นี่ I see you ไปก่อน อ่านี่ไงเห็นอยู่ อยากรอก่อนอ่ะพูดอยากรอก่อนโอเครอก่อนรอก่อน เพราะว่าตอนนี้คือตัวเรายัง skill ได้อยู่นะ ได้ไม่ใช่ข้อเกียร์หอแหละ อู้ปัดเปียว จริงๆจากโครงคอนเซ็ปต์ก่อนนะคือ จะล่องหนอะเออแต่ตอนนี้ไม่ไม้มาเดินตีก่อนดีกว่าโอ้โหไม่ไม้สองแผ่นติดอะไรเนี่ย เรียบร้อยเพื่อนโอเคแขวนเถอะ แขวนนั้นรอดไปเลย <laughs> อ๋อเลยครับแค่นี้พอแล้วใช่ไหมโอเคขอบคุณครับผมกันหลังกันนี้ถ้าเกิดเจอใครก็ skill เลยเนาะ น่าจะมันละ ได้คอนเทนต์เฉยเลย แล้วคือแบบมันไม่ต่างอะไรกับไมเยอร์เลยอะเดินแบบมองออร่ารัวๆเอ้ยอะไรแดงๆนะวะน่ะ อะไรแดงๆนี้วะเนี่ย เออ ทุกคนดูนะ อ่านว่าอะไร ผมไปซื้อร้าน ร้านเสื้อผ้ามือสองที่ตลาดนัด ผมกำเงินไปพันหนึ่ง ผมกำลัง แบบ ควานหาเสื้อดีไปใส่ อาบังเป็นคนขายเฮ้ย เอ้ยโอเค ออกกันนี้โอเคอยู่ อาบังอาบังเป็นคนขายแล้วบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเสื้อไนกี้แท้เอาป่ะพันหนึ่ง ไม่พันหนึ่งห้าร้อยบอกห้าร้อยผมก็เอ้ยหลับหลับหูหลับตาซื้อ มันมันไนกี้ตรงไหนเนี่ย มันไนกี้กี่โมงก่อนเอาหายไปแล้ว ชิบหายงั้นก็มุดก่อน มาโอเค add-on ทำงานละ ตอนนี้คือเราจะต้องเดินตีอย่างเดียวนะเราอย่าใช้ skill เด็ดขาด
Prepare yourself.
ไม่มีไฟไอ้ไม่มีไฟ เออ ไม่มีไฟไอ้
Very clever.
บอกแล้วตอนเนี้ยตัวเราจะไม่มีไฟทุกคน แต่เอาจริงมันโคตรเสียเวลาจัดเลยนะ skill นี่คือแบบติดไปนานละ ไม่ได้ยินเสียงสักอย่างใช่ไหมเพื่อน <laughs> บอกแล้วเป็นออกที่แบบปั่นมากอะเนี่ย แต่มันเวลาจำกัดทุกคน เราต้องแบบเน้นเน้นเดินตีอะ เฟกเฟกหน้าเดินตีสด มันใช่ดิมันไม่มีใครเล่นอะไรอย่างนี้หรอก ได้เน้นหาอย่างเดียวไม่เน้นแบบไม่เน้นเก็บสี่เลยขนาดนั้น หาย ไม่มีสักเครื่องสักคน เฮ้ย อ๋อสปิน แค่รอบเดียวที่ได้ละ เรียบร้อย
It begins.
ไม่กลายเป็นไมเคิลเมเยอร์เลยนะไมเคิลเมเยอร์อัพเกียร์อะตัวเนี้ยเห็นข้างหน้าเห็นข้างหน้าดักก่อนดักก่อนดักหน้าปักซอยก่อน กลายเป็นไมเคิลเมเยอร์อัพเกรดอะ
Very clever.
เพื่อนเราอยู่นี่ บอกแล้วว่าเราอยู่นี่เห็นคนป่าข้างหน้าคนหนึ่ง ปล่อยน้องนอนไปก่อนปล่อยน้องนอนไป จะติดแล้วทุกคนจะติดแล้ว ไม่อยู่เหรอ โอ้โหจบหลังไม่ได้ จะจบหลังได้ไปแล้วเมื่อกี้ อ๋อรู้เข้ามาแล้ว อยู่ไหนเอ่ย ไม่เจอสักคนอะไรวะเนี่ย ไม่เห็นเวลา ไม่เห็นเวลาสักคนตอนนี้ เรียบร้อย <laughs> skill แล้วมันจะหมดละคือถ้าเกิดมันจะหมดแล้วก็กด skill ไปเถอะไม่ต้องอะไรมากก็ได้ นี่อีเวนต์ปั่นอยู่ โอ้คนนี้ ทิ้ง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  แล้วก็เน้น มองออร่าเอา
I am superior.
อันเด็ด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  ทิ้งก่อนทิ้งก่อนทิ้งก่อนเพราะว่าเจอเจอเอลเจอเอลเจอเอล นิดแบบนิดเจ้าสแกก่อน นิดเอาขำก่อน เต มาข้างหน้ามันไม่เข้าเพื่อน โอ้โหมันจะปั่นมันจะฝืนปั่นให้ได้จริงคนนี้ อ่าปั่นกระแมบคนหนึ่งวิ่งคนหนึ่งแล้วก็อ๋ออยู่นู่นคน
You cannot run.
หนึ่ง หลายรอบละอะไรกันเนี่ย เครื่องนี้จะติดเครื่องหลังนี่เอาว่าเมื่อกี้เครื่องนั้นไม่ได้ระเบิด เอ๋ โอ้จับหลังไม่ได้จับหลังไปแล้วเมื่อกี้ไม่ได้เฉย โอ้โหนึกว่าจะแบบจะวิ่งตรงไปมันหยุดเฉย เฮ้ยโดน ดันโดนได้ไงประเด็น เพื่อนเราไม่มีไฟ งั้นก็เราเปิดกรอบกัน อะไรเนี่ย ไม่ขึ้นมาเยอะอัปเกรด เดี๋ยวจะแกเน้นแบบเน้นตีสด โอ้ ชิบหายแล้วทุกคน โอ้โห พูดได้แค่ว่าชิบหายแล้วสาวจะไปดักดีๆเอาก็ช่างมันช่างมันแขวนก่อนแขวนก่อน เน้นแบบ เน้นเอาหาล้วนๆอันนี้ แต่เครื่องข้างหลังจะติดด้วยนะประเด็นอ่ะมันค่อนข้างยากหน่อยตอนนี้ เห็นรอยนี่ไงกำลังไปช่วยคนละ ดักหน้าปักซอยก่อนเอ้ย ข้างหลังเห็นคนนะเห็นคนคนหนึ่ง ว่าแล้วเห็นคนคนหนึ่ง โอ้หายยาวหมด มันเป็นข้างหลัง นี่ดูแต่ละคนเขาพยายามฉีกมาเล่นโซนนี้หมดเพราะสังเกตอ่าดูรอยตอนเนี้ย <laughs> โอ้เท่เกินไอ้เท่เกิน ถ้าเกิดมีใครไปเนียนปั่นตอนนั้นไม่แต่คนเดียวนะผมผมแพ้ตอนนี้ตอนนี้นี่คือแบบ ที่บอกเน้นเน้นเท่อย่างเดียว อ่านี่ไงช่วยละผมต้องกลับไปโซนนู้นนะ เราอยู่โซนนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้เลยจริงๆต้องไปด่วนเลย ต้องรีบกลับต้องรีบกลับ คือถ้าเกิดจะเอาชนะก็ต้องรีบกลับ เนี่ยเอ้ยไม่อยู่นี่ช็อตอยู่ อ๋อไม่อยู่ช็อตหมดเลย แปลว่าคือมาเล่นอยู่โซนนี้หมดเหรอเอาแล้วคนนี้ เอาไอ้ เห็นคนเจ็บอยู่นะคนเจ็บอยู่ยี่อื้ออยู่ ผมต้องทิ้งก่อนผมต้องทิ้งไปอีกโซนนึงก่อน ดักหน้าปักซอยก่อน อยู่ไหมไม่อยู่ ทำมันนี้ขึ้นมาละผมจะไม่ยุ่งไม่สนละป่านเป้าไม่อยู่ นี่ไม่อยู่ก็แย่ละ ยังจะกล้ามาปั่นอยู่
You are stronger than I expected.
เนาะ อ่าไม่เห็นมองออร่าไม่ทันเมื่อกี้ว่าใครอยู่ไหนมั่ง ชื่อมาดาดีกว่าครับว่ามันได้นิดเดียว นี้ตายคาเสาได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ย เฮ้ยมาละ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  ไม่กล้ามาหรอกบอกแล้วเอาจริงๆอะ เอ้า
Weak.
เบียร์สุดท้ายพอดี
Fragile.
อ่อนแอและเปราะบาง อืมเรียบร้อยวันนั้นตายคาเสาแน่ ใช่ตายสองแล้วก็โอเคแล้วตายตายแค่สองคนนี่คือตัดตัดไปนี่คือก็ไม่น่าเกลียดอะเอ้ย อู้ไม่โดนนิดเดียว รู้จักตีดิบเปล่า อืมรู้จักคนตีดิบเปล่าโอเคพอละ แค่นี้ก็ถือว่าชนะละก็ได้ได้ฮาแล้วอะ ได้ฮาหลายช็อตอยู่อะ เมียเยอะที่มุดได้นิดหน่อย โคตรปั่น แต่มันต้องล็อกด่านอะมันต้องล็อกด่านจริงๆถ้าถ้าออกก็คือแบบมันก็เท่มันก็ได้เล่น เอ๊ะ อืมนี่คือวิ่งฉีกไปหาหลุมได้สบายนะ เพราะว่าเราตามเขาอยู่อ่ะอย่างนี้ต้องนำเข้าไปไอ้นี่ไงบอกแล้วหาหลุมได้สบายแต่ก็ตามนั้นอย่างนี้บอกชนะแล้วโอเคมาละมาละตานี่มันละว่างงเว้ยว่าเซอร์งงอ่ะ ไม่มีใครออกทุกคนอ่ะคือทุกคนรอออกพร้อมกันอ่ะก็คือน่าจะรอดูไอ้เหี้ยเซตอะไรวะมีเสียงใจรัวๆไง